สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้านะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ เช้าของวันที่ 20 นะครับ 20 มิถุนายน 2563 นะครับ โอ้ย อากาศมันเป็นจังซี่ครับพี่น้อง ฝนบ่ตกนะครับ แล้งหมอกมาลงจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะนะครับ ฟ้าฝนต่างเก่าหลายนะครับ ตกมาปีนี้นะครับ เห็นฝนมาตั้งแต่มีนานะครับ นึกว่าฝนสิดีจังใดมาแล้งตอนจังซี่นะครับ ตกกล้าไว้ว่าสิดำนา สิดำบ่พี่น้องเนี่ย ตกไว้ไฮ่หนึ่งนะครับ เพื่อว่าฝนสิมาว่าซั่นนะครับ นี่ครับ <coughs> บัดนี้ นี่นะครับ สำหรับโครงการที่ผมเฮ็ดถนนต้นไม้ผมนะครับ ผมก็ปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเดินเบิ่งนะครับ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ผมสิปลูกนะครับ มีพริกนะครับ ทางนี้พริก ทางนี้บักบวบนะครับ เฒ่าแม่เพิ่นมาปลูกลงนะครับ แล้วก็มะละกอนะครับ บักมี่นะครับ นี่ครับ แซมไปทั่วทิศนะครับ ปลูกเป็นระยะระยะลงไปพุ้นละพี่น้องนะครับ ต้นกล้วยผมบ่ได้ปลูกถี่คือจั่งทางนั้นนะครับ เพราะว่าแดดมันขึ้นทางนี้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ปี๊ดมาพี้นะครับ เรามาตกฝั่งนี้นะครับ ผมย้านมันบังแสงต้นข้าวนะครับ ก็เลยปลูกเป็นระยะห่างจักหน่อยนะครับ ย้านมัน ภาษาผู้เฒ่าว่ามันหงำหั่นล่ะครับ มันหงำข้าวนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ข้าวหว่านนะครับ นี่ครับพี่น้อง หว่านไว้นำครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันแล้งนะครับ <laughs> จ่งไว้ดำบ่กี่ไฮ่นะครับ นี่นาที่จ่งไว้ดำนะครับ นี่ลงไปนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นาห้าหกไฮ่นะครับ ที่ไว้ดำ ส่วนหว่านนี่หว่านหลายแล้วครับ ลงไปนี่คือการหว่าน แล้วก็เกี่ยวไปแก่นั่นนะครับ แล้วก็แถวใต้พู้นนะครับ หว่านไว้นะครับ แถวโล่งนะครับ <coughs> นี่ อันนี้บักแตงบ่ เฒ่าแม่เพิ่นปลูกนะครับ เฒ่าแม่กับแม่ส้นเฒ่านะครับ แม่ส้นเฒ่ามาอยู่นำนะครับ มาปลูกนะครับ <coughs> นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสระผมนะครับ สระนี่ มีน้ำพอแอดแลดนี่นะครับ ฝนตกมาก็บ่พอสิได้น้ำนะครับ โอ้บักฮุงผมตายสิได้มา สามไม้นะครับ บักฮุงก็ไอ้พันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ มะเขือยาวนะครับปลูกตามนี้แล้วพี่น้องปลูกไว้กินนะครับแนวใดกินได้ผมปลูกเบิดแหละนะครับ อีกแต่สิหา พันธุ์มะแคนนะครับต้นมะแขวนนะครับอยู่ใส่มีเนาะ อยู่ใส่มีขายแนะนำผมนะครับ <laughs> คือ
ยางแรงก็จะ
แม่นบ่ไม่สด
บ่เป็นยางผล
ฮะยางแรงบ่
ยางแรงถ้าเบิ้ง
<laughs> ผู้เฒ่าโบราณว่ายางแรงว่าซั่นครับเป็นหมอกจังซี่นะครับ นี่ครับเพชรกระชัง ครับ ถ้าแม่พ่อเพิ่นว่า น้ำบ่มีเฮาก็เลี้ยงซับมันมีนี่แหละว่าซั่น เฮ็ดกระชังไว้เลี้ยงกบครับนี่ก็ซื้อกบมาลงนะครับ พอน้ำไหลเฮาก็จังขยับขึ้นเอานะครับ ช่างมาเลี้ยงกบก็สิไปซื้อปลามาปล่อยเลยครับน้อยๆสิก็เอาปลามาปล่อยรถว่าซั่นเพิ่นว่า ปล่อยท่าน้ำนะครับท่าน้ำฝน นะครับ เว้ากันยามมื้อเช้านะครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทางบ้านผมนะครับ อันนี้ก็คือกระท่อมนะครับกระท่อมน้อยนะครับ กระท่อมน้อยริมสระนะครับ เดี๋ยวรออีกเดือน2เดือนผมก็สิลงระบบโซลาร์เซลล์น้ำมาเติมสระแล้วครับ นี่แหละนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ